วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายพงษ์ฤทธิ์ ชื่นอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ แปด มอบหมายให้นายวสันต์ โพธิ์ศรี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สอง จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอก จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับงานพัฒนาแหล่งน้ำ โดยมีการเผยแพร่ข้อมูลโครงการให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง มีผู้เข้าร่วมได้แก่ผู้นำชุมชน ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการ จำนวน สี่สิบสอง คน โดยทั้ง สี่สิบสอง คนมีความต้องการและเห็นด้วยต่อการก่อสร้างโครงการดังกล่าว ณ ห้องประชุมอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอก ตั้งอยู่ที่ตำบลยาง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสามจุดห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร จากเดิม สิบสี่จุดห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ชลประทาน แปดพันแปดร้อยสามสิบสอง ไร่ สามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อำเภอศีขรภูมิ และอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ สำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายวรพจน์ เพชรนรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสอง มอบหมายให้นายสมพล ชุมแก้ว หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าสถานีสูบน้ำคลองจระเข้สามพัน อู่ทอง เขาดีสลักระยะที่ หนึ่ง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายสุพัฒน์ อรุณมณี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สอง ให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงาน พร้อมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน ณ ที่ทำการชั่วคราวสถานีสูบน้ำคลองจระเข้สามพัน อู่ทอง เขาดีสลักระยะที่ หนึ่ง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานีสูบน้ำคลองจระเข้สามพัน อู่ทอง เขาดีสลักระยะที่ หนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำพร้อมระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และงานท่อส่งน้ำ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของราษฎร เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในคลองมะขามเฒ่าอู่ทอง มีแผนดำเนินการ สี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่รับประโยชน์ สามหมื่น ไร่ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายชัยพงษ์ สุขยากร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สี่ นายวรพล เดชสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม หัวหน้าฝ่ายจัดหาที่ดิน สี่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ เจ็ด ตำบลสวนเขื่อน เข้านมัสการเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ เพื่อหารือแนวทางการผาติกรรมที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดแม่แคม เพื่อการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำหรับการจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้ได้รับผลกระทบ กรมชลประทานได้ดำเนินการจ่ายเงิน ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเงิน สามร้อยห้ ห้าสิบหกจุดสองสาม ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก ของบัญชีค่าทรัพย์สินทั้งหมด ยังคงเหลือ สิบสามจุดหกสี่ ล้านบาท ที่คาดว่าจะเบิกจ่ายได้ทั้งหมดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นค่าผาติกรรม ต้องรอกระบวนการผาติกรรมแล้วเสร็จจึงจะสามารถเบิกจ่ายได้ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ระยะเวลาดำเนินการก่อสร้าง สาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความจุที่ระดับเก็บกัก แปดจุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตร เจ็ดพันห้าร้อย ไร่